สอง
ธานี
หนึ่งนาทีฟังไม่ทันเอาสอง
อ๋อได้ได้ จะมาขอแชร์เรื่อง แอร์ เพล Curry นะคะ ครั้งหนึ่งไม่เชื่ออาจารย์เวชเนี่ยเปิดขายมาหลายรอบแล้ว บริษัทมีมาตั้งนานไม่เชื่อ แต่วันนั้นไปเข้าคอร์ส Seven to Success ที่เขาใหญ่ พอดีทีมงานนะคะนั่งรถกลับมาด้วยกันบนรถตู้ รถตู้มันก็ค่อนข้างจะแออัดประมาณ สิบเอ็ด คน พอนั่งมาน้องเขาบอกอุ้ยพี่หนูหายใจไม่ออกหนูหายใจไม่ออก บอกเอ้าทำยังไงทำยังไง จอดรถก็ไม่ได้ ฝนก็ตก เสร็จแล้วพี่แอร์เพลหนูไปไหนแอร์เพลหนูไปไหน หนูนึกได้ เขาก็รีบไปค้นกระเป๋าเขาได้แอร์เพลขึ้นมา ท่านเลขาก็นั่งอยู่ทำไมไม่พูดเมื่อกี้อ่ะ เออ เพราะว่าทุกคนนั่งตกใจหมด เขาหายใจไม่ออกอ่ะ
อะไรมาแล้วหนูผิดด้วยเหรอหนู
นั่งอยู่ข้างหน้าด้วยกัน
ขอโทษค่ะ
เขาหาแอร์เพลมา เขารีบเอาแอร์เพลมาดม โอ้ยพี่ หนูดีขึ้นแล้วพี่ โอ้โห พวกเรานะดีใจนะ
อ๋อใช่แล้วจำได้แล้ว
ใช่ไหมเออ เนี่ย
ช้า
เออ เนี่ย แล้ววันนี้ แล้วตัวเองอีกนะ ยังไม่ซื้อ พอเห็นเคสนั้นปุ๊บ โอ้โห มันดีจริง เสร็จแล้วอีกคนนึง เขาบอกว่าพี่ หนูมีแอร์เพลครึ่งเดียว ลูกหนูก็เป็นหวัด หนูก็เป็นหวัด ทำยังไงนอนหายใจนอนแล้วแบบหายใจไม่ออกอ่ะ เขาบอกว่าเอาไว้ระหว่างหมอน สองคนน่ะ ค่ะ ลูกคน ลูกกับแม่นอน นอนด้วยกัน แล้วก็เอาแอร์เพลเนี่ยวางไว้ที่หมอน เปิดไว้ หายใจโล่ง แล้วทีนี้พอตัวเองเป็น พอซื้อมาแล้ว สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ ไม่ได้ราคารถนะ อันเนี้ย เต็มเต็มเลย แล้วก็
เต็มเต็มเหมือนกัน
เออ แล้วก็อันเนี้ยพอเราไปนอน ถ้าเราหายใจไม่ออก ทุกท่านเชื่อไหม เอาไปวางไว้ที่หมอน มันจะมีขาตั้งนะตรงนี้นะ เนี่ย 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 คือว่าอยากจะแชร์วันนี้เนาะ มันมีขาให้ตั้ง แล้วเราเปิดปุ๊บ เอาวางไว้ข้างๆหมอนนะ
ตั้ง
หายใจโล่งเลย แล้ววันนี้วันเดียว ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ทุกคนมาด้วยกันอย่างเงี้ย รวมกันซื้อได้ ตกลงคนแค่พันนิดๆอ่ะนะ มันจะเสียโอกาสค่ะ อันนี้ที่มาแบ่งปันเนี่ย เพราะว่าเรารักกันเหมือน เหมือนญาติพี่น้อง ครอบครัวเพอร์เฟกเราเนาะ เราก็ไม่อยากให้ใครมาเสีย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ไหม ประธานได้ไปก็ไม่เป็นไรหรอก สี่พัน นั่นน่ะ แต่เรานี่สิเสียดาย ใช่ไหม สอง เราได้สองเครื่องอ่ะ ประธานเครื่อง โอ้โห ประธานรวยแล้วอ่ะใช่ใช่
ประธานได้ไปก็ไม่เป็นไรแต่เราเสียดายเออ
ค่ะนะ ขอฝากไว้เท่านี้ ถ้าหากใครมีอาการนอนกลางคืนหายใจไม่ออก แล้วก็ยังไม่มีแอร์เพลนะคะ จับคู่กันค่ะ ชวนกันค่ะ เพื่อนเราทั้งนั้นอยู่ในนี้ Perfect Life เหมือนกันนะคะ เราเป็นครอบครัวเดียวกัน ชวนกันเลยค่ะ ซื้อเลยค่ะ หนึ่งแถมหนึ่ง
ที่เราซื้อแล้วเราเอาของแถมได้ไหมวันนี้
คนละพันกว่าบาทพวกพวกเราทั้งหมด สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะ ขอฝากให้คิดนิดนึงนะคะ
แล้วที่เราซื้อแล้วอ่ะ
วันนี้วันเดียวค่ะ อ้าว ท่านเลขา
ที่ซื้อแล้วขอของแถมได้ไหม